สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Signore Closet นะครับ ผมเป้เช่นเคย วันนี้เราจะมาพูดถึงสูทชื่อหนึ่งนะที่เป็นสูทมาจากประเทศญี่ปุ่น เจ้าของเป็นคนญี่ปุ่น และตัดโดยช่างตัดสูทที่เป็นคนญี่ปุ่นนะครับ นั่นก็คือสูทที่มีชื่อว่า Sartoria Raffaniello นั่นเองนะรายละเอียดทั้งหมดของสูทตัวนี้จะเป็นยังไงไปติดตามกันต่อได้ในคลิปเลยครับ ก่อนที่เราจะมาพูดถึงสูทของ Sartoria Raffaniello เนี่ยผมอยากจะอ้างอิงจากโจทย์ สาม ข้อก่อนนะ เป็นโจทย์ สาม ข้อที่ผมจะต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนทุกครั้งที่ผมจะตัดสูทสักตัวหนึ่งนะ ถ้าเพื่อนๆเคยอ่านบล็อกของเว็บ signore closet dot com นะ หรือว่าเคยดูคลิปก่อนๆที่ผมเคยพูดมาแล้วว่าโจทย์ สาม ข้อที่ว่านี้ก็คือข้อแรกเนี่ยคือสูทตัวเนี้ยหรือว่าแจ็คเก็ตตัวเนี้ยเราตัดไปใช้ในโอกาสไหน หรือว่าใช้ในบริบทแบบใด ข้อที่ สอง ก็คือพอเราได้บริบทหรือว่าสถานการณ์ที่เราจะเอาสูทตัวนี้ไปใส่แล้ว เราถึงจะมาเลือกสีกับเลือกเนื้อผ้ากันนะส่วนข้อที่สามเนี่ยก็คือพอเราได้ทุกอย่างมาแล้ว เราถึงจะมาค่อยเลือก detail ของสูทแล้วค่อยมาเลือก tailor ว่าเราจะเลือก tailor เจ้าไหน ดังนั้น choice ที่ผมเลือก Sartoria Raffaniello เนี่ยจึงเป็น choice ที่ผมคิดก่อนว่าอันดับ หนึ่ง อันดับ สอง ผมต้องการอะไร อันดับสามเนี่ยถึงจะมาตกที่ Raffaniello ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันก่อนว่าไอ้สองข้อแรกเนี่ยมันคืออะไรกันนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่โจทย์ข้อแรกกันก่อนนั่นก็คือสูทตัวเนี้ยผมตัดไปเพื่อใส่ในสถานการณ์ไหนหรือว่าบริบทแบบใด สิ่งที่ผมอยากได้ในสูทตัวนี้ก็คือต้องเป็นสูทที่มีความเป็นทางการค่อนข้างสูง สามารถเอาไปคุยกับลูกค้าได้ ไปคุยงานกับผู้ใหญ่ได้ ใช้ได้ในหลากหลายสถานการณ์นะ อย่างเช่นเราจะใส่ไปงานกลางวันได้ งานกลางคืนก็อาจจะพอไหว ก็คือเป็นสูทที่เมื่อผมหยิบออกจากตู้เสื้อผ้ามาใส่แล้วก่อนออกจากบ้านเนี่ย ผมสามารถมั่นใจได้เลยว่าเป็นสูทที่ให้ความเป็นทางการเหมาะสมกับสถานการณ์ที่ผมจะต้องไปได้อย่างแน่นอน จริง ๆ แล้วผมอยากจะพูดให้มันลึกกว่านี้นะ เพราะว่างานที่เป็นทางการเนี่ย ถ้าเราซีเรียสกันจริงๆ แล้วว่ามันจะแบ่งเป็นงานกลางคืน และงานกลางวันด้วย แต่ในที่นี้ด้วยในบริบทของประเทศไทยที่ไม่ได้มีความ strict ขนาดนั้นอ่ะ คือแค่เราใส่สูทสีเทาเข้ม มันก็มีความเป็นทางการที่ค่อนข้างจะสูงอยู่แล้ว ดังนั้นผมก็อาจจะละเลยในเรื่องประเด็นนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ มันอาจจะลึกเกินไป เดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องหัวข้อที่ สอง กันเลย โจทย์ข้อที่ สอง ที่ผมตั้งให้กับตัวเองนะ นั่นก็คือพอเราได้สถานการณ์ที่มีความเป็นทางการแล้ว อันดับต่อมาก็คือเราจะเลือกสีกับเลือกเนื้อผ้าที่เหมาะสมกับบริบทเหล่านั้น ใน step นี้เราก็ต้องกลับมาดูตัวเองแล้วกลับมาดูตู้เสื้อผ้าของตัวเองว่าตอนนี้เรามีสูทที่มีความเป็นทางการเนี่ยสีอะไรบ้างอยู่แล้วนะ ส่วนตัวผมเนี่ยผมมีสูทที่เป็นสี navy blue อยู่แล้วนะดังนั้นสูทที่ผมเหลืออีกสีหนึ่งที่ผมยังไม่มีและให้ความเป็นทางการที่สูง และสามารถใส่ไปได้หลากหลายโอกาส นั่นก็คือสูทที่เป็นสีเทาเข้ม หรือว่าสี charcoal ผมขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมสักนิดนึงนะเกี่ยวกับสูทสี navy blue กับสี charcoal เนี่ยว่ามันแตกต่างกันยังไง สูทสี navy blue กับสูทสีเทาเข้มเนี่ยจริงๆแล้วให้ความเป็นทางการที่ค่อนข้างจะเหมือนกันเลย นั่นก็คือมีความเป็นทางการที่สูงเหมือนกันหยิบไปใส่ในงานที่แบบมีความเป็นทางการทั้งหลายแหละยังไงก็สบายอยู่แล้วนะฮะเป็นสี basic เลยแหละ แต่ทีเนี้ยผมต้องขออนุญาตเจาะลึกนิดนึงแล้วกัน ขอเหยียบประเด็นเรื่องงานกลางคืนและงานกลางวันนิดนึงนะ เพราะว่าสูทสี navy blue อ่ะที่ผมมีตอนนี้จะเป็นสูทที่เป็นผ้าวูผสมโมแฮร์นั่นก็คือมันจะมีความเงาที่มากกว่า เพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์ของโมแฮร์ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นสูทสี navy blue อ่ะมันสามารถที่จะใส่สำหรับงานกลางคืนได้ค่อนข้างจะเหมาะ ใส่งานกลางวันก็ได้ ดังนั้นอีกสีหนึ่งที่ผมต้องการใส่เนี่ยที่เป็นสูทสี charcoal อ่ะผมต้องการผ้าที่แตกต่างกับตัวแรกที่เป็นผ้าวูผสมโมแฮร์ผมจึงเลือกเป็นผ้าวูเหมือนกัน แต่ทีเนี้ยจะเป็นผ้าวูลในประเภทที่เรียกว่าผ้า high twist ผมต้องขอสารภาพกับเพื่อนๆก่อนว่าจริงๆแล้วผมมีผ้าในใจมานานแล้วนะในการตัดสูทสี charcoal ตัวเนี้ยนั่นก็คือผ้า Fox Brothers ในหมวด bunch ที่เป็นเล่มของผ้า Fox Air เพราะอะไรทำไมถึงต้องเป็นผ้า High Twist และทำไมต้องเป็นผ้า High Twist ที่มาจาก Fox Air โดยส่วนตัวของผมแล้วว่าผมชอบผ้าที่มันมี character ชัดเจน อย่างเช่นผ้า Fox Air ตัวนี้ก็มี character ที่ชัดเจนในแง่ที่ว่า ถ้าเราเปรียบเทียบหมวดหมู่ของผ้าทั้งหมดนะสำหรับโรงทอที่เขาขายผ้า High Twist กันผ้าที่มี character จัดชัดเจนจะมีอยู่ไม่กี่เจ้า อย่างเจ้าแรกที่ผมชอบก็คือผ้าจาก Holland and Sherry ที่เป็นผ้า Crispaire แต่ว่าตัวนี้จะมีการทอที่ค่อนข้างจะเรียบนะให้ความเป็นทางการอีกแบบหนึ่งเป็นสไตล์ที่แตกต่างกับผ้าตัวนี้ค่อนข้างเยอะ ส่วนผ้า Fox Air เนี่ย character ที่มันชัดเจนก็คือผ้ามันมี texture ถ้าเราลองเปิดเล่มผ้าของผ้า Fox Air เนี่ยแล้วเราลองเอามือลูบตัวเนื้อผ้าเนี่ยเราจะสัมผัสถึงความสากของเนื้อผ้าได้ค่อนข้างชัด หรือว่าภาษาของผ้าหรือว่าภาษาเนื้อที่เขาคุยกันเนี่ยก็คือผ้ามันจะมีความ dry ที่ค่อนข้างสูง หรือว่าผ้าแห้งผ้ามันมีความกรอบ ด้วยคุณสมบัติหรือว่า character ของผ้าที่เป็น High Twist อ่ะมันจะมีความสากที่ค่อนข้างจะมากกว่าผ้าที่ทอเป็น plain weave ที่เป็นวูร้อยกับปกติอยู่แล้วนะฮะความสากที่ว่านี้อย่างที่ผมบอกนะตอนแรกก็คือพอเราลูบเนื้อผ้าแล้วเราจะรู้สึกว่ามันมีสะเก็ดสะเก็ดของเนื้อผ้าหรือว่า texture ที่มันมาสัมผัสมือค่อนข้างชัด คือมันจะไม่ลื่นไม่เนียนไปกับมือที่เราสัมผัสนะ ผ้า Fox Air เนี่ยเป็นหนึ่งในผ้า High Twist ที่อยู่ในฝั่งของความ dry มากที่สุดเลย ความ dry ที่ว่าเนี่ยคือมันขึ้นอยู่กับเราชอบเลยนะ ถ้าเราเป็นคนที่แบบชอบผ้านิ่มๆลื่นๆเนี่ยเราอาจจะไม่ชอบผ้าตัวนี้ อีกสาเหตุหนึ่งที่ผมชอบผ้า Fox Air เนี่ยก็เพราะว่าถ้าเรามองไกลๆอ่ะผ้าตัวนี้ก็เป็นสี charcoal หรือว่าสีเทาเข้มปกติ ถ้าเราลองซูมดูใกล้ๆเราจะเห็นว่ามันจะมีการทอที่สลับสีนะสีสีมันไม่ได้เป็นสีเดียวที่เป็นสีเทาเข้มทั้งหมดทั้งผืน มันจะมีสีเทาเข้ม สลับสีเทาอ่อน สลับสีขาวๆแซมๆมานิดนึงอะไรเงี้ยแล้วสลับกันไปเรื่อยๆ มันมีเสี้ยนผ้าหรือว่ามี texture ที่มันชัดเจน มันมี character ที่มันจัดมาก ซึ่งส่วนตัวผมมันชอบผ้าที่เป็นสไตล์อย่างนี้ ด้วยสาเหตุที่ว่าเมื่อสูทของเราที่ผมต้องการอ่ะเป็นสูทสีเทาเข้มแล้ว ถ้าเราเลือกผ้าที่เป็นผ้าสีเทาเข้มแบบทอแบบ plain weave มันจะทำให้ character ของสูททั้งตัว มันจะยิ่งมีความ formal มากขึ้นไปอีก ทีนี้พอความ formal มันสูงจัดๆมากๆแล้วอะบางทีอะมันอาจจะหยิบไปใส่ค่อนข้างจะยากกว่าเดิม เพื่อนๆงงไหมว่ามันคืออะไร แนวคิดในการเลือกผ้าตัวนี้ของผมก็คือในเมื่อเราต้องการสูทที่มันมีความ formal สูงแล้วใช่ไหมผมต้องการเนื้อผ้าที่จะมา contrast กับความ formal เนี่ยผมอยากจะเพิ่มลูกเล่น เพิ่มความสนุกให้กับสูทตัวนี้เพิ่มเข้าไปอีก ถ้าผมเลือกผ้าเป็น plain weave ปกติที่เป็นสีเทาอ่ะมันก็จะเป็นสีเทาที่มันเทาทั้งตัวไปเลยถูกไหมแต่ว่าผ้าตัวนี้ ด้วยความที่มันเป็น high twist อย่างแรก อันที่สองคือมันไม่ได้ทอสีเป็นแบบสี solid ทั้งตัว ดังนั้นถ้าเรามาดูใกล้ๆแล้วอะเราเห็นว่าเอ้ยตัวนี้มันยังมี detail อะไรบางอย่างในเนื้อผ้าอยู่ ซึ่งมันทำให้สูทดูไม่ formal จ๋าๆจัดๆจนหยิบมาใส่ยากเกินไป อีกสาเหตุหนึ่งที่ผมชอบผ้าของ Fox Air ก็คือมันเป็น High Twist ที่ยับยาก อย่างเช่นในกรณีที่เราใส่สูทตัวนี้เรานั่งทำงานทั้งวัน พอเราลุกออกมาเดินเดินเดินสักพักหนึ่งเนี่ยผ้ามันจะมีการขยายตัวเด้งกลับไปให้มันเรียบเหมือนเดิมได้นะซึ่งผ้า Fox Air ก็เป็นหนึ่งในนั้น ที่ให้คุณสมบัติตรงนี้ค่อนข้างจะดีทำให้ลุคของเราทั้งหมดเนี่ยมันจะยังดูคมยังดูกริบตั้งแต่เช้ายันเย็นนะหลังจากที่เราได้บริบทแล้วนะว่าเราจะใส่สูทตัวนี้ไปทำอะไร เราได้สีและเราได้ผ้าแล้ว ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะต้องเลือก tailor ว่าเราจะเอาผ้า สีสูทตัวเนี้ยไปตัดกับเจ้าไหน